ทุกอย่างที่มันเกิดกับปูนะคะเป็นเพราะนายกรรชัยกำเนิดพลอยคนเดียว
ปูมัณฑนาลั่นหย่าสามีเพราะพิธีกรตัวดีสนิทกับทางด้านพี่ชายสามีพยายามโทรไปปั่นหาว่าปูเป็นคนทำให้ครอบครัวสามีเสื่อมเสียชื่อเสียงฟังแล้วชาวเน็ตก็พากันบอกถ้าเราโทษตัวเองแล้วเมื่อไหร่คนอื่นจะผิดปูทำถูกแล้วบางก็บอกว่าการเงินไม่ค่อยดีแต่ปากยังดีอยู่ก็หากันไปเท่านั้นไม่พอปูยังบอกด้วยว่าทุกวันนี้ที่ได้รับผลกระทบในชีวิตมาจากนายกรรชัยกำเนิดพลอยคนเดียวเลยที่ทำตัวเป็นศาลเตี้ยตัดสินเธอที่มันทำคนอื่นได้แต่ใครมาแตะครอบครัวแต่ลูกเมียมันไม่ได้เลย
ตัวมันเนี่ยทำร้ายคนอื่นได้พอใครด่ามันหรือว่าด่าลูกเมียมันเนี่ยไม่ได้มันเดือด
ด้านพี่หนุ่มก็ตอบกลับแบบผู้ดีว่าเวลาจะไปด่าใครให้ดูตัวเองก่อนว่าชีวิตเราดีเท่าเขาหรือยังประสบความสำเร็จเท่าเขาหรือเปล่าทำเอานักเรียนครูกะปิถึงกับซูดปาก
ชีวิตเราเนี่ยประสบความสำเร็จเท่าเขาหรือยัง ถึงได้ไปด่าเขาแบบนั้น ชีวิตเรามีดีเท่าเขาหรือยัง
แต่ปูก็โดนแคร์ไม่มีอะไรให้เสียแล้วจากหนี้สองล้านลามไปกระทบธุรกิจเสียหายร้อยล้าน
ด้วยยอดของเขาสองล้านของปูล้านห้าแต่ธุรกิจที่เสียหายตอนนี้มันเกินร้อยล้านแล้วอะค่ะ
เธอจึงเตรียมจะเข้าไปยื่นหนังสือถึงกสทช.ให้ตรวจสอบให้สอบรายการโหนกระแสหน่อยว่าควรให้จัดรายการชี้นำสังคมแบบนี้ต่อไปไหม
รายการโหนกระแสนะคะกับนายกรรชัยกำเนิดพลอยค่ะที่พูดเอ่อเรียกใครว่าไออีสามารถพูดแบบนี้ออกรายการได้หรอ
พร้อมทิ้งทุ่นถึงเพจอวตารทั้งหลายบนโซเชียลที่ชอบขุดเปิดประเด็นโน่นนี่บอกเธอจะร้องตรวจสอบว่าใครหนุนเพจพวกนี้ส่วนประเด็นเจ้าพ่อสื่อหน้าตัวเมียมีเมียน้อยปูก็ไม่ได้ระบุว่าหมายถึงใครถ้าใครอยากรับก็รับไปสิขณะที่พี่หนุ่มก็ได้แต่งงว่าไปทำอะไรให้เขาขุ่นเคืองใจขนาดนั้นหรอถึงได้ไล่บี้ไม่เลิก
ผมทำให้เขาเสียชื่อเสียงตรงไหนผมยังคิดไม่ออกเลย
เขาบอกว่าหมิ่นประมาททำให้สังคมเกลียดชัง
ตรงไหนอะ
ล่าสุดพี่หมวยอลิสลาได้เล่าว่าพี่หนุ่มป่วยนิ่วในถุงน้ำดีจึงมาทำงานไม่ได้จากนั้นไม่นานปูก็โพสต์ลงโซเชียลไม่รู้ว่าหมายถึงใครแต่ก็อดใส่ใจไม่ได้โดยโพสต์แรกบอกว่าขอให้ปู่แสงเอามันไปเป็นทาสรับใช้ด้วยเถิดอย่าให้มันป่วยนานเลยสงสารมันตามมาด้วยอีกโพสต์ถามว่าลุงอยู่วัดไหนจะส่งพวงหลีดไปให้อ่านแล้วก็มีสะดุ้งเรียกได้ว่าถึงมรสุมจะพัดเข้ามาแต่ก็เอาปูไม่ลงจริงๆตอนเจอคำถามว่าเคยคิดไหมตั้งแต่มีเรื่องคู่กรณีมีงานจ้างมีคนเห็นใจแต่ในทางกลับกันปูหายไปจากหน้าจอไม่มีงานเลย
ก็ลองดูว่าเมื่อก่อนนะพี่ปูมีงานต่อเนื่องมาโดยตลอดพอเขามาประจานแล้วก็ทำให้ภาพพจน์เสียหายเนี่ยค่ะมันก็มีผลกระทบกับงานเหมือนกันค่ะ
เจ้าตัวก็ตอบแบบมั่นๆว่าที่คู่กรณีไม่ยอมจบตั้งแต่แรกก็เพราะจะได้เดินสายออกรายการเรียกคะแนนสงสารใช้ชื่อเสียงความเป็นอดีตนางเอกอดีตนางสาวไทยของเธอมาหาแสงจนมีงานนั่นเอง ว่าแล้วโซเชียลก็พากันเม้นคำพูดมากมายความหมายไม่ใช่นี่จริงๆก่อนที่ปูจะทิ้งท้ายเล่านิทานให้ชาวเน็ตฟังพร้อมกับพี่ธรรมราชเป็นนิทานเรื่องตัวเงินตัวทองกับควายที่ตัวเงินตัวทองพูดอะไรควายก็พากันอวย
แล้วในฝูงเนี่ยก็มีแต่ควายที่เข้าร่วมฟัง ควายก็เฮ แล้วก็อวยกันใหญ่เลย
ใครคิดต่างก็ขวิดออกจากฝูงตัวเองและพวกพ้องถูกต้องที่สุดเสมอค่ะ